เหลือเชื่อแค่ใส่สิ่งนี้ดอกผลทันทีรู้งี้ทำตั้งนานแล้ว เร่งเปิดตาดอก เร่งการติดดอกออกผลเร็วทันใจ สูตรนี้มะนาวลูกดกน้ำเยอะจนกิ่งแทบหัก
คนดูดิ นี่จากต้นเดียว โอ้โห แตกใบแตกยอดใหม่เพียบเลยค่ะ ดู ทุกข้อตาค่ะ แตกใบแตกยอดใหม่กันอย่างนี้เลยจ้า โอ้โห มะนาวค่ะเพื่อนๆติดดอกแล้ว โอ้ตรงนี้ดกอยู่ค่ะทุกคน แต่มีอาการเหลืองๆทุกคน คือฝนตกอะทุกคน ฝนตกสลับกับร้อนนะคะ แก้พริกใบเหลืองจุดด่าง แก้พริกใบหงิกงอ ทำให้พริก ดกเต็มต้นกันอย่างง่ายๆ
สูตรนี้จ้าติดดอกแล้วนะคะ ติดดอกเต็มต้นป้องกันช่อดอกแห้ง ติดผลแล้วผลก็ไม่ร่วง ติดดอกดอกไม่ร่วงทำสูตรนี้ติดดอกออกผล ลูกใหญ่ทั้งป
ปลูกมะนาวไปหลายปีแล้วไม่ติดดอกออกผลสักทีหรือแม้กระทั่งว่าจะติดดอกออกผลนะคะ
ี
ก็ติดน้อยมาก แนะนำให้เพื่อนๆ ตัดแต่งกิ่งเลยค่ะ นี่ ได้เลิกได้ยามค่ะ ตัดแต่งกิ่งเลยค่ะ คือกิ่งอย่าเยอะค่ะ โอ้โห สูตรนี้เลยค่ะ ป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงนะคะ ผลดกๆแน่นๆค่ะ มะนาวค่ะ ใบหงิกใบงอหมดเลย เจอหนอน ผีเสื้อหนอนชอนใบค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลย รักษายอด รักษาดอกได้เป็นอย่างดี โอ้ติดทั้งดอกแล้วก็ติดทั้งผล แน่นๆกันอย่างนี้นะคะนี่โอ้ติดดอกแล้วก็ทุกคนฉีดพ่นเลยนะคะ รักษาดอกดี เร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายเพื่อนๆดู ติดทั้งดอกแล้วก็ติดทั้งผลอย่างนี้นะคะ ทุกคน ฉีดพ่นเลย ไม่ได้มีพวงเดียวมีอีกหลายพวงทุกคนโอ้สูตรนี้มะนาวลูกดกจนกิ่งแทบหักตัวจริง เสียงจริงเลยทุกคนดูคือโอ้โหมีหลายพวงมากทุกคนดูโอ้แล้วก็ดอกเยอะมากทุกคน นี่เป็นผลมาจากที่เราตัดแต่งกิ่งด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะแนะนำเลยมะนาวของใครดื้อๆนะไม่ติดดอกออกผลสักทีนะคะตัดแต่งกิ่งเลยค่ะเจอแล้วเคล็ดลับนี้มะนาวลูกดก จนกิ่งแทบหักนะคะดกเป็นพวง ดกทั้งต้น สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะเพียงแค่ใส่สิ่งนี้ค่ะดอกผลเพียบมดหนอนแมลงกระเจิงต้นไม้ของใครไม่สวยไม่ติดดอกออกผลค่ะแม่ก้อยใช้สิ่งนี้เลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
สูตรเร่งเปิดตาดอกแบบง่าย ๆนะคะ ตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ เราต้องการเร่งนะคะ เร่งยอดนะคะ และก็เร่งดอกใหม่ออกมานะคะ เราใช้วัสดุอุปกรณ์ดังต่อไปนี้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ไข่เลยค่ะ ไข่1ฟองนะคะ อันดับต่อไปจ้าผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ อันดับต่อไปค่ะ เกลือนะคะ ต่อไปค่ะนางเอกเช่นกันนะคะกะปิค่ะที่มีเคยแล้วก็มีเปลือกกุ้งนะคะ หัวกุ้งนะคะ ต่างๆอยู่ในนี้เลยค่ะ แคลเซียมอย่างง่ายๆ สารเร่งรากอย่างดีนะคะ จากกะปิเลยค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราใช้สิ่งนี้เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เพื่อนๆสะดวกยี่ห้อไหนนะจ๊ะใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยค่ะ เร่งรากอย่างง่าย ๆนะคะ อันดับต่อไปค่ะนี่ทำให้มะนาวของเรานะคะ ดกอย่างง่าย ๆเลยค่ะ เราใช้นะคะนมจืด1กล่องนะคะ อันดับต่อไปค่ะสำคัญเช่นกันค่ะนี่คือน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าว1ลิตรนะคะ แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะ ง่ายๆด้วยน้ำซาวข้าวเลยค่ะ เรามาทำสูตรเร่งเปิดตาดอกมะนาวแบบง่ายๆกันเลยนะคะ เริ่มที่อันดับแรกเลยค่ะตอกไข่เลยค่ะ1ฟองค่ะโปรตีนแล้วก็แคลเซียมอย่างง่ายๆนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเร่งด่วนนะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนๆนี่เปลือกไข่ด้วยจ้านี่ เสริมความแข็งแรงให้กับมะนาวของเราค่ะ อันดับต่อไปค่ะผงชูรสนะคะ เราใช้ค่ะ1ช้อนเลยค่ะ นี่ เร่งดอกอย่างง่ายๆเลยค่ะ แตกดอกได้ดีมากๆเลยค่ะด้วยผงชูรสเลยค่ะใส่เลยจ้า1ช้อนค่ะ อันดับต่อไปค่ะ เกลือค่ะ1ช้อนได้เลยนะคะ1ช้อนชาพูนๆได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เค็มนิดๆค่ะ เป็นโพแทสเซียมแบบง่ายๆนะคะ อันดับต่อไปจ้าเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ นี่ทำให้ขั้วดอกเหนียวไม่ร่วงค่ะเพื่อนๆนี่ใช้เลยค่ะ1ฝาจ้านี่ ขั้วเหนียวดอกไม่ร่วงนะคะ เนื่องจากเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ มีวิตามิน B สูงค่ะเพื่อนๆเร่งรากได้ด้วย ค่ะแม่ก้อยขอตีไข่ก่อนนะจ้าเพื่อนๆจ๋า นี่ จะเข้มข้นมากๆนะคะเพื่อนจ๋าต้นไม้ของใครนะคะ มีอาการเหลืองๆนะคะ สูตรนี้นะคะ แก้อาการพืชใบเหลืองได้ด้วยนะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เพียงอาทิตย์ละครั้งค่ะเพื่อนๆอันดับต่อไปค่ะเรามาใส่นมจืดเลยจ้านี่ทำให้มะนาวผลสวยนะคะ ไม้ผลค่ะใช้ได้ทุกชนิดเลยค่ะนี่ใส่นมจืดลงไปเลยค่ะ ปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยนะคะ นมจืดเนี่ย ดินแข็งๆดินเป็นดานค่ะ เราใส่นมลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ จ้าสูตรนี้นะคะ นมเก่านมหมดอายุนะคะ เราใช้ได้นะคะเพื่อนๆมะนาวดกแบบง่ายๆเนาะอันดับต่อไปค่ะนี่เป็นน้ำร้อนนะคะ แม่ก็จะใส่นะคะกะปิค่ะกะปิ1ช้อนเลยค่ะเพื่อนๆใส่เลยค่ะ นี่แคลเซียมอย่างง่ายๆค่ะ หอมจัง นี่เร่งรากได้ด้วยกะปิเลยนะคะ1ช้อนค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะกะปิเร่งรากได้ดีนะคะ เนื่องจากเขามีสารนะคะไตโคซานนะคะ ยังมีฟอสฟอรัสสูงค่ะฟอสฟอรัสสูงก็เร่งดอกกันอย่างง่ายๆเลยค่ะนี่มะนาวของเพื่อนๆนะคะ แตกตาดอกแน่นอนค่ะ เร่งรากได้ดีนะคะ พืชนะคะ แตกเป็นพุ่มสวยค่ะนี่ ก้อยบี้กะปิเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ จะได้แตกตาดอกเต็มต้นกันแล้วค่ะทีนี้ อันดับต่อไปนะคะ เพื่อนๆใส่สิ่งนี้เลยค่ะที่เราผสมไว้นะคะนี่ไม่ว่าจะเป็นนมผงชูรสนะคะ เกลือนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังจ้ะ ใส่ลงไปเลย นี่มีเปลือกไข่ด้วยนะนี่ เสริมแคลเซียมอย่างง่ายๆเลย ของเราเสร็จแล้วจ้ามาผสมน้ำเลยค่ะผสมต่อน้ำ20 ลิตรนะคะเพื่อนๆเลยค่ะ นี่ มะนาวติดดอกได้ดีค่ะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะช่วงเวลาที่เหมาะสมในการใช้นะคะเราใช้ในช่วงเช้านะคะหรือช่วงเย็นก็ได้นะคะเพื่อนๆเราจะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะอันดับต่อไปค่ะนี่น้ำซาวข้าวค่ะนี่เร่งเปิดตาดอกแบบง่ายๆเลย นี่ เราก็ไปรดน้ำต้นไม้ของเรากันเลยค่ะ
เคล็ดลับทำให้มะนาวติดดอกออกผลดี ตัดแต่งกิ่งด้วยนะคะ กิ่งด้านล่างนะคะเพื่อนๆต้องตัดออกนะ เพื่อให้แสงพระอาทิตย์นะคะ โดนที่ลำต้นนะคะ จะกระตุ้นให้มะนาวของเพื่อนๆนะคะ ติดดอกออกผลดีค่ะนี่ผลงานเลย และอย่าลืมนะคะร้านรถสูตรนี้ค่ะที่ชายพุ่มที่หน้าดินเลยนะคะ ช่วงที่ติดดอกนะ เพื่อนหลายท่านจะถามว่าแม่ขาติดดอกแล้วทำไมดอกสลัดหลุดร่วงนะคะ หน้าดินแห้งเกินไปด้วยจ้ะ เพื่อนๆต้องราดรถสูตรนี้นะคะ ที่หน้าดินด้วยนะ ป้องกันดอกร่วง ติดดอกเยอะๆ ไม่ได้มีพวงเดียวมีอีกหลายพวงทุกคนโอ้สูตรนี้มะนาวลูกดกจนกิ่งแทบหักตัวจริง เสียงจริงเลยทุกคนคือโอ้โหมีหลายพวงมากทุกคนดูโอ้เราก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยจ้ะเจอแล้วเคล็ดลับนี้มะนาวลูกดก จนกิ่งแทบหักนะคะ ดกเป็นพวง ดกทั้งต้น แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยค่ะ รู้เคล็ดลับนี้แล้วทำใช้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ